ถ้ายังว่างอยู่อยากได้เป็นคู่ชีวิต เจอลิขสิทธิ์เสียศูนย์กลัวจะวุ่นวายช้ำหนักเสียหลักรักมีฟ้ารักมีเบื้องหลังเอาช้ำหนักเลย
ครับ
ว่างอยู่อยากได้เป็นคู่ชีวิต เจอลิขสิทธิ์เสียศูนย์กลัวจะวุ่นวายเอาเจอลิขสิทธิ์นะเจอลิขสิทธิ์เสียศูนย์ตรงนี้นะเสียงมันไม่เท่ากันว่างอยู่อยากได้เป็นคู่ชีวิต
ครับ
เจอลิขสิทธิ์เสียศูนย์เดี๋ยวจะวุ่นวายช้ำหนักเสียหลักรักมีเบื้องหลัง ระวังสักนิดถ้ารักนั้นผิดกฎหมายพลั้งเผลอทำผิดละเมิดสิทธิใจกาย เรื่องราวบานปลายเป็นไฟเผาไหม้ตัวเรา ดูให้ดีๆกี่ปีถ้ามีสัญญา กำหนดเวลาที่สามเจ็ดห้าหรือเปล่า ยังพอรับได้รักแท้รอแค่ชั่วคราว ถ้ายาวกว่านี้ตลอดชีวิตพี่คงไม่ไหว <coughs> เอ้ยตุ้ยผมว่ามันเร็วไปไหม
เอ่อ เก้าสิบแปด
เร็วไปมั้ง
เหรอครับ
ให้ผมร้องสบายดีกว่าเดี๋ยวถ้าไอ้นั่นมันมามันจะร้องไงก็ตามใจมันเถอะ
<chuckles> อันนี้ เก้าแปด
โอ้โหเก้าสิบแปด
เก้าห้า เก้าสี่ ครับอาจารย์
เออลอง
ลอง เก้าสี่ ดูก็ได้
เออ มันไล่ไปแต่ว่าถ้าพูดวัยรุ่นมันจะร้องมันก็แล้วแต่เถอะ แต่ว่าเราว่าเราร้องมันเหนื่อย
ครับ
มันไล่ ถามนิด ติดลิขสิทธิ์หรือยังย้ำอีก <coughs> ยังไม่ดีเอาละเออขนาดนี้กำลังดี
ครับ
ถามนิด ติดลิขสิทธิ์หรือยังเอ้ยลิ้นเล่นกูเป็นอะไรวะหรือยังหรือเหี้ย เกลียดกองฟิวจริงๆว่ะ <laughs> ถามนิด ติดลิขสิทธิ์หรือยังย้ำอีกสักครั้งติดยังเล่าลิขสิทธิ์ ถ้ายังว่างอยู่อยากได้เป็นคู่ชีวิต เจอลิขสิทธิ์เสียศูนย์กลัวจะวุ่นวายช้ำหนักเสียหลักรักมีเบื้องหลังระวังสักนิดถ้ารักนั้นผิดกฎ